ขอต้อนรับเข้าสู่ วี ไอ ดี Thailand นะครับแต่วันนี้นั่นก็คือคุณนะฮะทำการบ้านอยู่นะฮะ เอาละ นี่เปิดตัวอะไร
กำลังพยายามเข้า Roblox
เฮ้ยแล้ว Roblox เนี่ยโอ้โหไม่เคยรู้มาก่อนเลย
แกล้งยาแกล้ง
อ่า
ได้แล้วไอ้หนุ่ม
เข้าไม่ได้ อ๋อเข้าได้แล้วฮะ
ตัว Roblox นะ โอเค หวัดดี เริ่มอัดอยู่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ วี ไอ ดี Thailand นะครับวันนี้ เฮ้ยแป๊บนึงมันปัน ออกก่อน ดูซิว่า
อัดมาครั้งหนึ่งแล้วมันค้าง
มันปัน มันปันหยุดคลิปก่อนแล้วหนึ่งหยุดคลิปก่อนแล้วหนึ่งหยุดคลิปก่อนแล้วหนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิดีโอตัวแดก
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง chanatip boobpachat นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Stand ออนไลน์กันนะ ซึ่งคนพากย์เป็นผมเองนะครับ จากช่อง I N Awesome Fun Gamer นะ เออเนี่ยอะไรเนี่ยเออขอรับไว้ก่อนแล้วกันเออจุ๊บจุ๊บอ่า จุ๊บ เอออะไรเนี่ยเออจุ๊บ อู้ยืนบนนี้ได้ด้วยเหรอ เก็บดีกว่า อู้คริสโตนะ กดเลยไม่ว่าจะมีอะไรผมกดหมด โอเค Stand ไม่หาย อ่า Stand ผมเป็น Over Heaven นะฮะ Heaven นะครับ จำไว้นะฮะ Heaven มาไปกันต่อเนาะ ดู stat นะ นี่ ดูสิ stat มันดีใช่ไหมล่ะ โอ้ stat นะไปต่อไปต่อ เมื่อกี้ก่อนผมจะมาอัดนะ ผมก็ได้ spin คิดว่าจะได้อะไรนะไอ้นู่น ทำการ spin เข้าไป เราก่อนนะมันหยุดเวลา นี่ทำการออร่า เป็นไง damage แรงไหม สุดๆใช่ไหมล่ะ มันแรงนะครับ แต่จริงแรงมากเลยแหละ มา spin ดีกว่า
ห้ามเกินห้า จะค้าง ทำมาแล้วค้าง
spin มา โอ้ Over Heaven นะ มันจะเหมือน The Hand ผสมกับตัวอะไร ไม่รู้นะ ไม่สนอึจุ๊บไม่ทำ ออร่าไปทีนึง แล้วก็ทำการกดตัวยานะ นี่ ฆ่าได้สี่ตัวนะ
スタープラチナザワールド。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองนาที เฮ้ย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  กดตัวที เปลี่ยนเป็น Still Mode Soft Soft and Wet แน่นอน โอ้ อ๋อเป็น เป็นโหมดที่ไม่แรงไปนะครับเนี่ย งั้นผมขอเปลี่ยนโหมดละกัน โหมดนี้ไป ปิดเปิด มา มากด Golden Spin เลยครับ กดตัว C นะ ผมกดตัว C ไป ผมรู้สึกว่าผมเริ่มโชคดีนะ เอีย ผ่านเลเวลสามสิบนะฮะ จังหวะนี้ ผมต้อง cancel อันนี้ไปแล้วนะ อุ้ย หยุดทำการหยุดเวลาผมก็เดินได้นะฮะ เป็นไง เทพปะ เอ้ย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  มีใครสู้กันบ้าง หาเรื่องไอ้หนุ่ม เหมือนจะหาเรื่องนะ กด V นี่ Golden Spin นะ จังหวะนี้ทำการต่อยไปหนึ่งที
หนึ่งทีที่ยาวมาก
ซึ่งผมไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยครับ
กันห้านาทีนะ
ไม่
ครบห้านาทีแล้วผมจะดูนะ
เผลอกด soft mode ไปนะ
เฮ้ยมีคน
คนหยุดเวลา
ใช่ อืมเอาละเล่นยังไงอ่ะ ผมเป็นคนเพิ่งหัดเล่นนะฮะ
โอเค แต่ว่าอันนี้เป็น
คิว
account ผมนะครับตัวตัว Q เพื่อเรียกแรง ตายแล้วนะฮะ
ตายแล้วโอ้โหเป็นเสียงเพลงนี้ด้วย
กดตัว Z เพื่อ spin แต่ว่ากดตัว Q เพื่อเรียก stand Over Heaven
กดตัว Q แล้ว
ห้ามเก็บโลกาก้านะ
เอาละเดี๋ยวผมจะกด กดตัว E
ไม่ไม่ไม่ได้ ห้ามกดตัว E
กดตัว R
แป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
กดตัวอะไรได้
เอ่อฉับคิปเปอร์ใช่ไหม ไปไปไป ไปสู้กับไอ้พวกโจรระดับเทพต่อละกัน
ให้กดตัวอะไรบ้างครับกดตัว B เนอะ
ที่อยู่ข้างบนน่ะ แต่กดตัว Y เพื่อตีแบบแรงที่สุดในโลกในโลกนี้
อ่ากดกดตัว Q
กดตัว E ค้าง
เออ
แต่ว่าอันตัวนี้โชคดีที่มันเป็นตัวออโต้
เออ เรื่อง
นี่ตัวที่แรงที่สุดในโลกนะเพราะผมเพิ่งโอเวอร์เรียก
เออเห็นแล้วตัวอะไรมา อ่าช่วยด้วยอ่ะ
วิ่งหนีแบบพี่ตูน วิ่งหนีแบบพี่ตูนก่อน เปิดกด stand ออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ หนีสิครับรออะไร แล้วก็ตัวมา ก็ไม่ ไอโดนยิงปืน มันเป็น Emperor กด spin
ปึ๊บ
ไม่แล้วก็รัวมา นี่แล้วก็นี่ต่อยต่อยแรงไปตรงแล้วก็นี่ต่อยแบบแรงที่สุดในโลกไปครั้งหนึ่ง มามาฮิวเลือดก่อน อุ้ยนี่ปืนสินะกอริลล่า
เอามาต่อกันเลยฮะ
โจโจ
ดื้อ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 
ถามถ้าถามว่าเปิดอะไรเหรอครับ เปิด stand ซึ่งผมก็เปิด stand ที่มีกระดูกสันหลังอยู่แล้ว
เปิดพัดลม
นี่กระดูกสันหลังนะครับ สันหลังนะ
เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงหรอกฮะเสียงพัดลม
โอ้
รู้ว่ามา
รัวหมัดแบบขั้นเทพปื้มปื้ม นี่แล้วก็นี่ต่อยแบบขั้นเทพ
ดูแล้ว
นี่นะได้ข่าวว่าเหลืออีกสิบครั้งนะ ถึงช่วง เทพทรู หรือเปล่า นะ นะบวก special เข้าไปเยอะๆนะครับมันจะได้ตีแรงๆเออเอ้ยโดนยิงหนึ่งครั้ง โอ้ยิงแม่นนะเนี่ย Emperor Emperor Over Heaven
ขอตัวลาไปก่อนได้ไหม
มาต่อต่อ เราจะฆ่าพวกโจรที่มันชั่ว นี่ นี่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 แล้วก็ auto แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็ผสมนี่เข้าไป ตาปูนงเกตนะตานาติส โอเวอร์ โอเวอร์ ไปกันต่อนะ นี้ต้องขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย